ฝันว่าได้ตัดผมสั้น หากฝันว่าเรานั้นได้ตัดผมสั้น ทำนายได้ว่า จะมีดวงในด้านการเสี่ยงโชค จะมีโอกาสในการขยับขยายธุรกิจ อาการเจ็บป่วยจะดีขึ้น หรือคนรอบตัว ซึ่งหมายถึงญาติพี่น้องที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่ จะมีอาการที่ดีขึ้น ด้านความรัก หากฝันว่าตัดผมสั้น หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านความรัก ความสัมพันธ์ของคุณ อาจเป็นสัญญาณบอกว่า ความสัมพันธ์กำลังเปลี่ยนแปลง หรือควรระวังคำพูด เพราะอาจส่งผลให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ในด้านการงาน ความฝันนี้หมายถึงคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในด้านการงาน มีเกณฑ์ได้รับเงินพิเศษจากการทำงาน หรือการเลื่อนตำแหน่งที่มั่นคง คุณมีดวงที่จะเสียเงินไปกับการต่อสู้คดีต่างๆ ควรระวัง ควรขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ท่านจะสามารถหาทางแก้ไขปัญหาให้คุณได้ ฝันว่าตัดผมตัวเอง ท่านใดที่ฝันว่าตัดผมตัวเอง อาจเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง หรือการปรับปรุงตัวเอง การพบปะผู้คนจำนวนมาก อาจพบปะกับคำพูดที่ไม่น่าพอใจ ความฝันนี้ยังเป็นสัญญาณให้คุณระวังคำพูด แต่บางตำรากล่าวว่า นี่เป็นความฝันที่ดี เพราะโรคภัยไข้เจ็บกำลังจะหมดไป ทุกข์ใดที่เคยก่อตัว ก็จะมลายหายสิ้นไป จะหมดทุกข์หมดโศก สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา อีกทั้งจะได้รับการดูแลอย่างดีกับบุคคลที่เป็นเพศตรงข้าม ในด้านความรัก ในความสัมพันธ์ของคุณ คุณรู้สึกว่าความรักของคุณถูกควบคุม อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลและสับสน ด้านการเงิน หมายถึงความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน แต่งานที่คุณทำอาจมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเงิน หลีกเลี่ยง การกู้ยืมหรือการค้ำประกันให้คนอื่น ฝันว่าตัดผมสั้นไม่สวย อาจบ่งบอกถึงความไม่พอใจ หรือไม่มีความสุขในชีวิต คุณรู้สึกไม่พอใจในการเปลี่ยนแปลง ให้ระวังจะสูญเสียของรัก คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณอาจก่อให้เกิดความลำบากใจ หรือความไม่สบายใจ ด้านความรัก คนโสด คุณมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะพบรักในสถานที่ หรือมุมมองที่ไม่คาดคิด หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับคนรัก อาจมีการขัดแย้ง หรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ให้หมั่นเติมความสัมพันธ์ หรือรักษาความสัมพันธ์ ด้านการเงิน คุณมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จ คุณจะมีโชคเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ ฝันว่าตัดผมสั้นแล้วสวย นี่เป็นสัญญาณที่ดี คุณกำลังจะมีโอกาสในด้านการเสี่ยงโชค และลาภลอย คุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อน หรือมีโอกาสได้พบเหตุการณ์ที่น่าประทับใจ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แต่ให้ระวังการสูญเสียทรัพย์สิน และการอยู่ในสถานที่ที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการสูญเสีย ด้านความรัก คุณให้เวลากับความสัมพันธ์ และความรอคอย ด้านคนโสด คุณควรเตรียมตัวเตรียมใจที่จะพบกับคนที่เหมาะสม ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ความรักนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด ด้านการเงิน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีขึ้น การตัดผมในความฝัน หมายถึงการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจในด้านการเงิน คุณจะมีโอกาสใหม่ มีความน่าสนใจที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต จะมีโอกาสเปลี่ยนงานหรือเลื่อนตำแหน่ง ฝันว่าผมร่วง ทำนายได้ว่า คุณมีความไม่มั่นคง หรือความเสียใจ ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ ภายในบ้าน จะทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือความวุ่นวายในครอบครัว ด้านความรัก คุณมีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ให้ระวังเรื่องความไม่ไว้ใจ ความเสียหาย หรือความลำบากใจในความรักที่เกิดขึ้นในอนาคต ควรหันหน้าเข้าหากัน ปรับปรุงแก้ไขปัญหา แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ในด้านของการงาน คุณรู้สึกไม่มั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความกังวล ความไม่มั่นใจในงานปัจจุบัน คุณควรพิจารณาว่าปัญหาหรืออุปสรรคใดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ หรือมีความกังวล เพื่อที่จะสามารถปรับปรุงหรือแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น ฝันว่าตัดผมหน้าม้า หมายถึง การเปลี่ยนแปลงในด้านการงาน หรืออาชีพ เช่น การได้รับโอกาสใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานใหม่ ส่งผลให้คุณต้องปรับตัว หรือรับมือกับสถานการณ์ใหม่ๆ การตัดผมหน้าม้า อาจเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ที่บังเอิญเกิดขึ้น โดยไม่คาดคิดมาก่อน ด้านความรัก คนโสดมีเสน่ห์ กำลังเนื้อหอม มีคนกำลังสนใจคุณอยู่ ส่วนคนที่เลิกกับแฟนแล้ว หวังให้แฟนเก่าจะกลับคืนดี เขาคนนั้นจะกลับคืนมา ด้านการเงิน มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆ หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จะมีเงินเข้ามาภายหลัง ฝันว่าตัดผม โกนหัว ทายว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และการละทิ้งจากสิ่งที่เคยเป็น ทั้งดีและไม่ดีในชีวิต และชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลง จะมีโชคก้อนใหญ่หล่นทับ อาจต้องเสียใจจากคนใกล้ตัว หรือการถูกหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจ ให้ระวังคำพูดของตนเอง เพื่อจะไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนรอบข้างให้เจ็บปวด ด้านความรัก เป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับความรัก หรือความสัมพันธ์ใหม่ ที่มีการเริ่มต้นใหม่ เช่น การยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เพื่อให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ อีกทั้งยังหมายถึงความไม่สบายใจในความสัมพันธ์ ด้านการงาน อาจแทนถึงการตั้งใจใหม่ในการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงในด้านการงาน หรืออาชีพ ความพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ และการเติบโตในความก้าวหน้าในทางด้านอาชีพ ฝันว่าตัดผมที่ร้าน ทำนายว่าเป็นสัญญาณที่ดี ที่ชี้ให้เห็นถึงโอกาสที่ดี ในการเติบโตและปรับปรุงตนเองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงในด้านการเงิน การพัฒนาตนเอง หรือการลงทุนในโครงการใหม่ๆ แนะนำให้คุณใช้โอกาสนี้ โดยการวางแผนและประสานงานอย่างเหมาะสม เพื่อให้คุณสามารถเติบโตและรับความโชคดี ฝันว่าหวีผม หมายถึงการปรับปรุงตัวเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณจะได้รับการแก้ไข และสำเร็จไปด้วยดี จะมีสถานการณ์ที่ซับซ้อน เพื่อให้คุณได้แก้ไข หรือท้าทายให้สำเร็จ การหวีผมในความฝันนั้น แทนการติดต่อ สร้างภาพลักษณ์ของตัวเองใหม่ หรือการพิจารณาและปรับปรุงทัศนคติของคุณ หรือจะมีเรื่องบาดหมางกับคนอื่น อาจเป็นเพื่อนบ้านก็ได้ หรือเพื่อนร่วมงาน สระผม ทำนายได้ว่า ถือว่าเป็นความฝันที่ดีเลยทีเดียว เพราะผู้ที่ฝันมีเกณฑ์จะหมดเคราะห์ หรือหายป่วยจากอาการเจ็บไข้ และคุณอาจจะได้รับโชคในภายหลัง นอกจากนี้ยังสื่อถึงการค้าขายที่ได้กำไร จะเจริญรุ่งเรือง และการงานที่เจริญก้าวหน้า ถือเป็นความฝันที่เป็นสิริมงคล แก่ผู้ฝันเลยทีเดียว